เรื่องนี้คือหนึ่งในปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ละไม ฐิตมโน พระอจินไตยเหนือโลกที่ถูกเล่าโดยพระครูพิพัฒน์สุดสุนทร หรือครูบาโตแห่งวัดพระบาทปางแฟน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ศิษย์เอกผู้เป็นทั้งลูกศิษย์ใกล้ชิด และลูกบุญธรรมของหลวงปู่ละไมครับ วันหนึ่ง หลังจากที่ครูบาโตพร้อมคณะของหลวงปู่ละไมกลับจากธุระที่เชียงราย หลวงปู่ละไมก็เรียกครูบาโตเข้าไปพบ แล้วกล่าวว่าอีกไม่นานจะมีนางตะเคียนมาขออยู่ด้วยที่วัด รับเขาไว้นะ เขาจะสร้างบารมีและช่วยวัดของเราให้เจริญ ให้โชค ให้ลาภกับคนที่มาทำบุญครับ ครูบาโตก็ฟังด้วยความงง เพราะในวัดไม่มีต้นตะเคียนเลยสักต้น แต่ก็รับปากไว้ด้วยความเคารพครับ หลายปีผ่านไปมีโครงการตัดถนนสี่เลนหน้าวัด ขณะที่ช่างกำลังขุดพื้นถนน จู่ๆรถก็ไปขุดเจอเนื้อไม้ต้นใหญ่ พอขุดดูปรากฏว่าเป็นไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ครับ แต่ไม่ว่าจะใช้รถกี่คันยก ก็ยกไม่ขึ้นครับ ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย จนวิศวกรผู้ควบคุมงานต้องมากราบขอความช่วยเหลือจากครูบาโต ทันใดนั้นครูบาโตก็พลันนึกถึงคำพูดของหลวงปู่ละไม จึงอธิษฐานถึงหลวงปู่ พร้อมบอกให้ช่างเอาทองคำเปลวไปปิดต้นตะเคียนสามแผ่น เมื่อทำตามก็เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นครับ รถที่ยกไม่ขึ้นเลยแม้แต่น้อย กลับยกไม้ตะเคียนขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายก็ได้อัญเชิญต้นตะเคียนมาไว้ที่วัดพระบาทปางแฟน ตามที่หลวงปู่ละไมเคยบอกไว้ล่วงหน้า ทุกวันนี้ว่ากันว่ามีผู้พบเห็นผีนางตะเคียนมาให้โชคอยู่บ่อยครั้ง และมีผู้มาแก้บนนำชุดไทยมาถวายจนล้นศาล จนทางวัดต้องมาขอให้ช่วยกันทำบุญค่าน้ำค่าไฟแทนครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Moorti Siam ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ